เราเลือกสรรมาแต่สิ่งของดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะเช่นเดียวกันกับเรื่องราวของสุขภาพค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นกันและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะสองท่านพิเศษสุดๆเลยค่ะวันนี้ต้องขอต้อนรับนะคะท่านพลตรีดรเภสัชกรพงษ์พัฒน์วรวรงค์พรพรหมรองประธานสภากัญชาแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะและทราบมาด้วยว่าท่านเนี่ยเป็นนักโภชนาการบำบัดจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะแล้วก็ต้อนรับพี่มิ้นท์สรทันคนสวยของเราด้วยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้มาแนะนำอะไรกันบ้างคะเนี่ยอืม
ค่ะ วันนี้มาแนะนำสุขภาพดีๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องให้ดรเริ่มต้นนะคะ ให้ให้พิธีกรสองสาวก่อนดีกว่า เดาอายุว่าดรอายุเท่าไหร่แล้วดีกว่า
โห เดาไม่ถูกเลยนะคะ
โหยากนะ
โอ
เดาให้เดาให้เดาดรไม่โกรธ
้
อ่ะสักหกสิบหน่อยๆ
เพราะว่า
หกสิบอ่ะ
อ่า
ค่ะ
คุณแม่
ก็ไม่เกินนะคะ ก็น่าจะหกสิบกว่า เช่นเดียวกันเลยค่ะ
ให้ดรเฉลยดีกว่าค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากครับที่ทายผิดหมด แต่เราจะเฉลยสุดท้ายนะครับ
<laughs>
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราเหมือนว่าเราจะมาขยายสิ่งที่คนลืมมันไปแล้วนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็เรียกว่าผักเม็ด
ค่ะ
ผักเม็ดมันมาจากไหนมันเคยมีมาในท้องตลาดเนี่ยประมาณสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
แล้วดรก็ทานมาเป็นเวลาสิบห้าปีติดต่อกัน
อืม
แล้วมันก็หายไปเลยแล้วก็เอ๊ะทำยังไงดีไม่มีสิบ สิบห้าปีก็ไม่ได้ทานมา
ค่ะ
พอเพิ่งมาเจอ Global One เนี่ยเขาบอกมีเป็นผักเม็ดเหมือนกันไหมก็เลยบอกว่าเอามาชิมกันก่อนเอามาลองกันก่อนว่าเหมือนที่เราเคยกินไหม
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าหกเดือนไปแล้วทานมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปตรวจเลือดคุณหมอบอกว่าโอ้โหไปทำอะไรมาเลือดสะอาดมากเลยการหมุนเวียนเลือดดีเม็ดเลือดขาวเลือดเลือดแดงดีหมดไขมันก็ไม่มีน้ำตาลอะไรก็มีทุกอย่าง perfect หมดเลย
ค่ะ
ก็แต่ก็ไม่ได้บอกคุณหมอว่าเราทานอะไรแต่วันนี้เราจะเฉลยถ้าคุณหมอดูทีวีอยู่วันนี้เฉลยคุณหมอทราบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะอธิบายว่า Alfalfa Wheatgrass เนี่ยที่อยู่ในเม็ดเนี่ยนะครับเม็ดสีดำๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า มันมหัศจรรย์หรือยังไง
อืม
เม็ดเล็กๆเนี่ยนะคะดร
ที่ นิดเดียวนะคะ
อ่า
ค่ะ
เนี่ยมันเหมือนมันมหัศจรรย์แต่ไม่มหัศจรรย์มันเป็น พืช
อ่า
เป็นธัญพืชด้วยนะครับเป็นหญ้าทีเดียวละเหมือนกับวัววัวควายกินไปเนี่ยแล้วมันแข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
จะเห็นไหมสัตว์ที่กินพืชจะแข็งแรงกว่าสัตว์ที่กินเนื้อ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปกินไงวันละสองกิโลสามกิโลเป็นไปไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับกินต้นเดียวก็ยังจะแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ผักก็ปนเปื้อนมากสารฆ่าแมลงยาขีดสารพิษไปหมดแทนที่เราจะได้ประโยชน์เราแต่กลับโทษไปมันก็จะติดลบไอสารอาหารต่างๆพวกนี้มันดีมันมีอยู่ในนี้หมดแล้วโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุมากเพราะไอ้ต้นอัลฟาฟาเนี่ยหนูเชื่อไหม
อืม
มันเป็นต้นที่รากยาวมากหนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยแล้วมันไปกินอาหารที่ดีและปลูกในอุณหภูมิเย็นนะครับที่
ค่ะ
อ่าไม่ใช่บ้านเรา
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะต้องดูแล้วว่าเก็บเกี่ยวเวลาไหนที่มันจะมีสารมากที่สุดอะไรมากที่สุด แล้วก็เอามาสกัด
ค่ะ
เนี่ยนะสกัดให้เห็นเนี่ยหนึ่งเม็ดถ้าเรากินผักสองกิโล
อื
โอ้โฮ
ม
ไหวไหม
ถ้าจะให้ไป
ค่ะ
ใช่ไหม
กินผัก สอง กิโลไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
ไม่
พี่มิ้น
ใช่
ไหวใช่
ค่ะ
ไหม
เออเยอะ
ไหมคะ
เออ
ไป
สลัดจานเดียวเราแทบจะกลืนไม่หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
Alfalfa ไม่พอแล้วก็เอา wheatgrass มา
ค่ะ
ทุกคนไปตอนนี้เห็นไหมที่
อืม
อา
ห้างปั่นน้ำมี
ค่ะ
Alfalfa wheatgrass ปั่นปั่นเป็นแถวเลยแต่เราก็ไม่รู้มันเป็นอะไร
อ้อ
แต่สารที่มันปลูกในทุ่งนาเนี่ย
อืม
มันได้แสงแดด
ค่ะ
ได้พลังงาน
ค่ะ
อ้อ
เออ
ไอ้คลอโรฟิลล์สีเขียวที่มันได้จากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะแรงมากกว่าเพราะเรากินเข้าไปได้คลอโรฟิลล์ด้วยแล้วก็บวกพลังงานดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปเราจะมีพลังงานมาก
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคลอโรฟิลล์ที่มันเกิดที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันต่างกับคลอโรฟิลล์ที่แสงแดดโดยตรง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราได้พิสูจน์มัน
อ๋อ
ค่ะหนูเคยเห็นแบบคลอโรฟิลล์แบบที่
มาให้เห็น
ค่ะ
ชงน้ำดื่ม อะไรแบบนั้นน่ะ
อืม
อ้อ
ใช่อันนั้นมาเอาคนละเรื่องเลยเพราะ
อ้อ ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูดูนะว่ามันมันเป็นยังไงที่ว่า
อา
อืม
เออมันเนี่ยนะครับกดง่ายๆแต่ที่จริงแล้วเวลาเราทานเนี่ย
มัน
ค่ะ
เราก็ บีบใส่ปากเนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่ให้ดูเลยนะคะว่าข้างในเป็นไง
อ่าใช่
คือท่านดอกเตอร์คิดให้แล้วคุณผู้ชม
เออ
ใช่
ค่ะ
คือแบบจะได้แบบว่าสารแบบอาหารแบบครบถ้วนจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่คือจริงๆวิธีกินจริงๆไม่ต้องแกะเจาะเข็มนะคะ
ไม่ต้องค่ะใส่ปากกัดปุ๊บ
เอาเป็น
อันนี้
ไปเลย
เม็ดๆนี่ก็
ทำให้ดู
ก็ได้
เอาเป็นเม็ดแล้วก็น้ำตามได้
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวดู
เลย
นี่ให้ดูให้คุณผู้
เดี๋ยวดูนะคะ
ใช่
มันจะเป็นเหมือน
ชมดูกันชัดๆ
คือมันเข้มข้น
เหมือนคลอโร
ว่าเออ
แบบนี้เลยเหรอคะ?
ฟิลล์ที่เข้มข้นอย่างนี้เลยค่ะ
มันมีความเข้มข้นมาก
โอ้โ
ใช่
เนี่ย
ฮ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็ก็เอาเอาช้อนมาสักนิดนึงเพื่อให้
ค่ะ
ค่ะ
มันนั่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ลองคนดู
อันนี้คือจำลองว่าเราทานเข้าไปใน
ใช่ค่ะ
อ่านี่นะคะเนี่ยดูดูมันจะวิ่งเนี่ยคะมันจะวิ่ง
ร่างกายใช่ไหมคะ? อืม
ค่ะ
คือมันจะมีชีวิตอยู่เหมือนเรากินของสด
อืม
อ๋อ
อ๋อเห
อา
นะคะเพราะ
รอคะ
อย่างที่บอกตัวอัลฟานี่คือเป็นพืชตระกูลถั่วที่อยู่ใต้ดินลึกลงไป
ฉะนั้นเนี่ยพอเรา ใช่เป็นพืชตระกูลถั่วที่อยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นเวลา
อืม
ชาวไร่ชาวนาจะปลูกอะไรก่อนก็ต้องปลูกถั่วก่อนเ
ค่ะ อ
ค่ะ
พื่อจะให้ปุ๋ยกับดิน
า เขาดูด
ค่ะ
นะครับ
ซึมสารอาหารขึ้นมาแล้ว
ใช่เลย
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับทีนี้พอเราได้สารอาหารนี้เสร็จแล้วครบเครื่องเสร็จแล้วละเราจะจะจะกัดก็ได้
ค่ะ
อืม
อืม
มารักษาปากหนู
ค่ะ
อ๋อ
คลอโรฟิลล์เนี่ยมันดูดกลิ่น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะคนที่มีปัญหาเรื่องกินปากกินอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอเคเลย
อืม
หนูไปกินอะไรที่มันเหม็นๆได้แล้วหนูกัดเคี้ยวปั๊บนะกลิ่นนี้ก็จะจางหาย
ค่ะ
ค่ะ
ไป
อืม
โดยอัตโนมัติ
อืม ค่ะ
ค่ะ
และประโยชน์ของคลอโรฟิลล์เนี่ยมันฆ่าแบคทีเรียด้วย
อืมค่ะ
แบคทีเรียในลำไส้ก็ดีแบคทีเรียที่แผลก็ดีอย่างคนที่เป็นแผลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาทาแผล
ค่ะ อา
แล้วก็แผลก็จะแห้ง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ไปเพราะมันจะมีวิตามินเคสูงมาก
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
คือสรรพคุณของมันเนี่ยเยอะแยะ
ทำให้แผลแห้ง
เยอะจริงค่ะ
มากมายเลยอย่างพี่
ใช่เพราะนี่คือผัก
ใช่ค่ะ อย่างพี่มิ้นท์ล่ะเป็นสาวสวยที่ขยันทำงาน
อืม
งานก็เยอะดูแลตัวเอง
ค่ะ
เคล็ดลับเนี่ยไม่พลาดเด็ดขาดอีกแล้ว
อืม
ใช่ค่ะพอได้รู้จักด็อกเตอร์เนี่ยเพิ่งรู้ว่าด็อกเตอร์อายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่า
เฉลยแล้วเหรอ? เดี๋ยวนะ เมื่อกี้หนูทายไป
แต่
หกสิบนะ
ใช่ไหมเจ็ดสิบกว่า
หกสิบเราก็ว่าเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวกว่าเดี๋ยวให้ด็อกเตอร์บอก
เออ
เออ
คือทำไมเราถึงตามตามรอยด็อกเตอร์รู้ไหมเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์เนี่ยเอาจริงๆไหมไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
เห
อืม
ไม่เคยกิน
รอคะ?
อืม
ยารักษาโรค
เหรอ?
ค่ะ
ไม่เคยไปหาคุณหมอรักษาโรค
คือ เนี่ยนะเราเราก็ไม่เปิดให้เห็นแต่เนี่ยใบตรวจแพทย์ที่อาทิตย์ที่แล้วนะ
เออ
ได้
คะ
ไปตรวจสุขภาพมาเ
เดี๋ยวหนู หนูขอดูแล้วกันนะคะ
ใช่
ออ
ก็ตกใจหมด
หนูใส่เลือดนักข่าว
คุณหมอบอกโอ้ย
ใช่
ขอเช็กก่อนนะคะคุณผู้
อะไรเนี่ย
อืม
อายุเจ็ดสิบสี่
ชม
ปีได้เป็นแบบนี้
อาเจ็ดสิบสี่
ใช
ค่ะนี่ดูอ่านได้เลย
่
ด็อกเตอร์ เจ็ดสิบสี่ แล้วเหรอคะโอ้โฮ
เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
ในส่วนที่ดรบอกว่าเลือดสะอาดนี่มันเป็นยังไงคะ
หน้าตาสดใสมาก
เลือดสะอาดเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวเฮโมโกลบินใช่ไหมครับของ
ค่ะ
อ่า
อืม
เรากับไอ้โมเลกุลของไอ้คลอโรฟิลล์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันคล้ายกันเพียงแต่นิวเคลียสของเขาเป็นแมกนีเซียมของเราเป็น
อ่า
ค่ะ
เหล็ก เพราะ
อืม
อ่า
ฉะนั้นพอเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มให้ไอ้ไอ้เฮโมโกลบินเนี่ยแดงขึ้น
ค่ะ
ไอ้พอเลือดดีและมันเป็นน้ำด่างด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ร่างกายเป็นด่างการหมุนเวียนโลหิตก็จะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
มันก็
อ้อ
อืม
จะพุ่งปรูดพุ่งปาดไม่เป็นเลือดเหนียวเลือดกรดเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
มันก็เอาหาสารอาหารไปเลี้ยง
ค่ะ
เอา
อืม
สิ่งต่างๆไปเลี้ยงแล้วขับ
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปจากร่างกาย
สรุปก็คือว่ามันดีกับร่างกายเราแน่นอน
ใช่
และมา
ใช่
เออดีมาก
วันนี้คุณมิ้นท์ ท่านดอกเตอร์ต้องมีโปรโมชันมาฝากใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราต้องบอกว่าเราเราเราจะต้องแบบว่าเคลียร์ร่างกายนิดนึงนะ เวลากินผักผลไม้เรายังต้องล้างก่อน
อืม
ใช่
ร่างกายเราก็ต้องมาล้างเหมือนกันนะคะ ด้วยวันนี้นะคะ Global One ของเราค่ะนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการสร้างเลือดใหม่สร้างเซลล์ใหม่ล้างสารพิษนะคะ แถมยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกาย
อืม ค่ะ
นะคะ อยากจะสุขภาพดีวันนี้มิ้นจัดอย่างนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ มาพร้อมดรเลยนะคะหนึ่งกระปุกค่ะนะคะ ปกติแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้ถ้าใครโทรทัน ห้าสิบ สายแรก
อืม
รับฟรีอีกหนึ่งกระปุกไปเลย
โอ้โฮ
อืม
เป็นสองกระปุกค่ะ แต่คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเออ
ป่าย้ำผลลัพธ์ง่ายๆเอาแบบฟังเข้าใจง่ายแบบพี่มิ้นเลย
ค่ะใช่
อ่ะ
กินแล้วเจอได้อะไร
คืออย่างพี่มินเนี่ยบอกเลยนะว่าวัย สี่สิบสาม คนถามว่าทำไมไม่ดูแก่ทำไมไม่ดู
ค่ะ เออ
อืม
แย่
ค่ะ
สดใสเออ
ทำไมไม่ดูโทรมไปฉีดที่ไหนเหรอ ไปทำหมอไหนมา
ค่ะ
คือไม่มีใครถามด้วยว่าฉันกินอะไร
อ๋อ
มีแต่ถามว่าไปทำหมอไหนมา
ค่ะ
คือจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก่อนจะไปหาหมอเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองกินอาหารให้ครบห้าหมู่หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ แต่ถ้าไม่ดีต้องหาอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกร่างกาย และพร้อมที่จะรับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ Global One ค่ะ เป็นตัวที่สามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราสะอาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อร่างกายของเราสะอาด คุณกินอะไรนิดๆหน่อยๆคุณก็ได้สารอาหารเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายคุณไม่เคยเอาของเก่าออกเลยเนี่ยนะ
อืม
คุณก็จะไม่ได้รับของใหม่อย่างเพียงพอ ข้าวไข่เจียวอย่างเดียวมันมีประโยชน์ค่ะ แต่ถ้าสมมติคุณกินข้าวไข่เจียว โดยที่คุณไม่ได้เอาของเก่าในร่างกายคุณออกนะสารพิษมันยังตกค้างอยู่ไข่เจียวมันก็เป็นพิษได้
อา
แต่ถ้าร่างกายเราสะอาดไข่เจียวหนึ่งจานก็เป็นประโยชน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
โอ้โฮ
เห็นไหมเห็นภาพไหมคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าวันนี้คุณต้องเคลียร์ร่างกายตัวเองให้สะอาดบ้างนะคะ
ค่ะ
ข้าวเนี่ยนะเรายังล้าง
ค่ะ
ไข่เรายังล้างผักเรายังล้างเลย เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็ต้องล้างบ้างค่ะ
อยากล้างร่างอ่ะทานง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม
อืม
ใช่
ล้างร่างกายให้มันสะอาดร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะคะ
ใช่
อาจารย์เฉลยได้และได้เวลาและอายุเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
อายุเท่าไรคะคุณพี่อายุเท่าไรคะ?
อ้าวค่ะอ๋ออายุนิดเดียวครับยี่สิบหกปีหนึ่งร้อย
โอ้
โอ้โฮ
โอ้โห
ก็คือเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี
เพราะ
่
ปีนั่นเอง
ว่าไปเช็คในระบบเรามีอายุจริงเจ็ดสิบสี่
ค่ะ อืม
อืม
อ่า
แต่ว่า biological age เนี่ยสี่สิบเก้า
อ่ะคุณผู้ชมดูอะไรแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะคะกับ
โอ้โฮค่ะ
Global One นะคะวันนี้ขอบพระคุณดรพงษ์พัฒน์แล้วก็พี่มินสรทันและ Global One ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ส่วนคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดูแลสุขภาพของทุกคนในครอบครัว ทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมที่ผสานสุดยอดของอาหารที่บำรุงร่างกาย Wheatgrass หรือต้นอ่อนข้าวสาลี และ Alfalfa อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์เอนไซม์โปรตีน และสารอาหารมากมาย ทานเพียง หนึ่ง เม็ดเทียบเท่ากับร่างกายได้รับคลอโรฟิลล์เท่ากับการทานผักมากถึง สอง กิโลกรัม อีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าด้วยส่วนผสมพิเศษ โคเอนไซม์ คิว เท็น และวิตามิน ได้รับประโยชน์แบบ โฟร์ อิน วัน เพียงทานแค่เม็ดเดียว Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus จะช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย ควบคุมการทำงานของระบบประสาท บรรเทาอาการไขข้ออักเสบ ช่วยลดความดันโลหิต สร้างภูมิต้านทานโรคภูมิแพ้ต่างๆ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ และชะลอความแก่ Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus สกัดด้วยกระบวนการสกัดเย็น และบรรจุในเม็ด softgel เพื่อรักษาคุณค่าทางสารอาหาร และร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่าย หนึ่ง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ตอนท้องว่าง Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว อย่ารอให้ป่วย แล้วค่อยรักษาดูแลตัวเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วย Wheatgrass และ Alfalfa Extract Plus